เราลองเดินไปตามลำน้ำอีกสักวันดูทำเลใหม่ๆอีกสักหน่อย คงยังไม่เบื่อกันนะ ทุกคน เสียงลุงผู้ใหญ่พูด ไม่หรอกครับ ทุกคนขานรับ วันนี้แลแปลกนะ ไม่เห็นมีสัตว์อื่นเดินเพ่นพ่านผ่านเลย ลุงผู้ใหญ่ ไอ้จ่อยพูด ลมได้เปลี่ยนทิศและพัดมาจากทางด้านทิศเหนือคือด้านหลังของทั้งแปด ถ้าไม่สังเกตและไม่มีประสบการณ์จะไม่รู้เลย จะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่ลุงจง ผู้ที่มีสายเลือดพราน ได้กลิ่นสาบเบาๆลอยมาจากทางทิศทางลมทางด้านหลัง กลิ่นสาบนั้นมาขาดขาดหายหายไม่ค่อยชัด ลุงจงได้กลิ่นอยู่คนเดียว แต่ก็ยังไม่แน่ใจเลยยังไม่ได้พูดอะไรออกไป ทุกคนเดินหน้ากันต่อไป มุ่งหน้าไปทางทิศใต้อย่างระแวดระวัง นี่ก็เกือบจะเย็นแล้ว เราพักกันแถวไหนดีพ่อผู้ใหญ่ เสียงนายจงพูดขึ้นขณะเดิน เพื่อหลบไอ้ลายข้าอยากจะเดินไปข้างหน้าอีกสักหน่อย เป็นไงอ่ะ เหนื่อยแล้วเหรอ ผู้ใหญ่พูด ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังไหวอยู่ นายจงพูด แต่จริงๆแล้ว นายจงรู้สึกแปลกๆหวิวๆจากทางด้านหลังมากกว่า เลยอยากพัก แต่เมื่อลุงผู้ใหญ่บอกให้เดินต่อ และทุกคนก็เห็นด้วย จึงได้เดินต่อไป เมื่อเดินมาอีกรวมชั่วโมง ก็เย็นพอดี เจอต้นไม้เหมาะๆอยู่สองต้นใกล้กัน คราวนี้เราผูกห้างกันให้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ทำเลบริเวณนี้มีต้นไม้ที่ใกล้กันสองต้นพอดี นั่งห้างละสี่คนคงพอไหว ทำให้มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะ เสียงลุงผู้ใหญ่บอก เอาละ แยกย้ายกันก่อน ไอ้จอยกับไอ้โอ่งไปตัดต้นไม้เล็กๆ ส่วนทุกคนก็แยกย้ายกันผูกห้างบางส่วนก็ทำกับข้าวกันนะ ลุงจงพูด งั้นผมขอไปตัดต้นไม้กับโอ่งและจอยนะ เสียงนายปราณี ได้ได้ดีเหมือนกัน จะได้ปลอดภัย เสียงลุงจง โอ่ง ไอ้จ่อย และนายปราณี ก็ได้เดินไปไม่ไกลนัก จากที่พวกเขาวางสัมภาระไว้ ระยะติดต้นไม้ ระยะการตัดต้นไม้กิ่งไม้เล็กพอดี กับผูกห้าง จะได้พอเหมาะ มองเห็นอีกกลุ่มที่กำลังนั่งพักและสาละวนกับการก่อกองไฟ และเตรียมอาหารกันอยู่ ขณะที่ขมักเขม้นอยู่นั้น เสียงขู่คำรามโฮก พร้อมกับกรงเล็บที่ตะปบเข้าไปที่ไหล่แขนของไอ้จ่อย ไอ้จ่อยล้มลงอย่างไม่ทันตั้งตัว มือที่ถือมีดอยู่มีดนั้นได้หลุดกระเด็นไปด้วยความไว นายปราณีได้คว้าปืนที่หลังเตรียมใส่กระสุนไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว เล็งอย่างรวดเร็วไปที่ไอ้ลายนั้นทันที ไม่มีเวลาเล็งนาน คงเป็นที่ไอ้จ่อยยังไม่ถึงคาด นายปราณีสวนกระสุนไปในทันที ที่ไอ้จ่อยกำลังโดนลากไป ปั้ง เสียงกระสุนเฉียดไอ้จ่อยไปนิดเดียว กระสุนเข้ากะโหลกไอ้ลายในทันที และในทันใดนั้น ทุกคนก็ได้วิ่งมาถึง ขณะที่ทุกคนกำลังสาละวนกันอยู่ ลุงจงที่อยู่บนต้นไม้ระยะไกล ได้เล็งกระสุนพร้อมตะโกนออกไปว่าหลบก่อน ก้มลง ทุกคนหมอบลงทันที ปั้ง กระสุนโดนที่ต้นคอด้านหน้าของไอ้ลาย ขณะที่โดนนัดแรกไปก่อนหน้านั้นแล้ว เลยปล่อยเหยื่อออกไปนัดที่สอง ต้นคอด้านหน้าคราวนี้ไอ้ลายพาดกลอน หน้าฟุบลงไปพร้อมกับล้มลงในทันที แต่ยังหายใจอยู่แผ่วๆ พร้อมรอยแผลที่เริ่มเน่าแล้วที่ชายโครงขวาซึ่งเป็นแผลเดิมที่มันบาดเจ็บอยู่แล้ว ไอ้จ่อยมันตกใจนอนนิ่งไม่ไหวติง อยู่ไม่ห่างจากไอ้ลายมากนัก และทุกคนก็ได้วิ่งไปดูไอ้จ่อย ปล่อยให้ไอ้ลายพาดกลอนนั้นหายใจอย่างแผ่วเบาอยู่ตรงนั้น จ่อยโว้ย จ่อย เป็นยังไงบ้าง เสียงลุงผู้ใหญ่ ฉันยังไม่ตายจ้า ชามากเลยที่หัวไหล่ จ่อยตอบ ทุกคนรีบพยุงจ่อยขึ้นนั่ง ดีนะที่รอยกัดมีอยู่รอยเดียวจุดเดียวกัน พอมันกัดแล้วมันก็กระชากลากต่อเลย แผลก็ลึกอยู่แต่ไม่มากนัก ทุกคนได้ช่วยกันปฐมพยาบาลไอ้จ่อย ไอ้โอ่งเดินไปเด็ดใบสาบเสือมาสัก 2-3 กำมือใหญ่ๆ เสียงลุงผู้ใหญ่สั่ง พอโอ่งเดินมาถึง ลุงผู้ใหญ่ก็จัดการเอาน้ำดื่มที่ต้มแล้วมาราดที่แผล โอ๊ย อดทนหน่อยนะไอ้จอย มันจะแสบและเจ็บหน่อย ลุงผู้ใหญ่ปลอบ พร้อมกับใช้มีดฉีกผ้าขาวม้าออกเป็น3ส่วน ชิ้นเล็กๆ2ส่วน ชิ้นใหญ่ๆยาวๆอีก1ส่วน ชิ้นแรกมัดปากไอ้จ่อยไว้ แล้วนำใบสาบเสือมาล้างน้ำที่ใช้ดื่ม แล้วเคี้ยวใบสาบเสืออยู่ 3-4 ครั้ง เพราะปริมาณมากคายออกมาแล้วรีบประคบแผลนั้นหลังจากที่ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้ว อ้า เสียงไอ้จ่อยร้องลั่น ขณะที่ผ้ามัดดึงรั้งปากของมันไว้แล้ว ปวดแสบอยู่ไม่นานประมาณ 10 วินาทีถึง 15 วินาที แต่ความรู้สึกของไอ้จ่อยเหมือนมันนานอยู่หลายนาทีในความเจ็บปวดนั้น แล้วความเจ็บปวด ก็ค่อยๆหายไป เหลือเพียงความระบมของแผลใหม่ ลุงผู้ใหญ่ยังคงใช้มือประคบแผลที่มีเศษของใบสาบเสืออยู่นาน ประคบต่อจนถึงประมาณ 4-5 นาที แล้วจึงค่อยๆเขี่ยเศษเล็กเศษน้อยของใบสาบเสือออก แล้วนำผ้าขาวม้าที่ฉีกไว้อีกชิ้น ผูกที่แผลไอ้จ่อยไว้ แล้วนำชิ้นที่เหลือที่ชิ้นใหญ่หน่อย ผูกที่แขนทำเป็นตั้งฉากแล้วคล้องคอไอ้จ่อยไว้ เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวบริเวณหัวไหล่ พอเสร็จจากการทำแผล ทุกคนก็เดินไปดูไอ้ลายตอนนี้ได้นอนแน่นิ่งไปแล้ว แต่ยังมีลุงจงที่เล็งปืนอยู่ใกล้ๆอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว พร้อมกับเก็บปืนเมื่อแน่ใจแล้วว่าไอ้ลายนั้น มันหยุดหายใจไปซะแล้ว ลุงผู้ใหญ่ ฉีกซองยาทำใจที่เตรียมมาจากบ้านอยู่หลายซอง แล้วฉีกซองเดียวเทลงปากไอ้จ่อย เอ้า กินน้ำเข้าไปให้มากๆหน่อย กินน้ำเข้าไปอีก กินเยอะๆจะได้ไม่เจ็บท้อง เสียงลุงผู้ใหญ่บอกไอ้จ่อย สมัยก่อน ยุค 70-80 ยาทำใจจะเป็นยาแก้ปวด แก้อักเสบ ลดไข้ เป็นยาแอสไพริน ข้อเสียคือกินมากๆจะกัดกระเพาะ หากกินยาทำใจแล้วต้องดื่มน้ำตามให้มากๆ เพื่อจะได้ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร คนในสมัยก่อนนิยมกินผสมน้ำปลา แต่ถ้าเข้าป่าต้องเทลงปากแล้วดื่มน้ำตามให้มากๆ และข้อห้ามคือไม่ควรกินติดต่อกันนานหลายวัน แผลของไอ้จ่อย เมื่อโดนใบสาบเสือประกบเข้าไปแล้ว แผลก็ได้ปิดในทันที เพียงแต่แผลนั้นยังไม่แห้ง ใบสาบเสือสรรพคุณใช้รักษาแผล โดยใบสาบเสือนั้นมีสารสำคัญที่ช่วยรักษาแผลอยู่หลายชนิด มีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหย เทอร์ฟีน สเตียรอล คูมาริน และฟลาโวนอยด์อยู่หลายชนิด โดยสารสำคัญเหล่านี้จะไปออกฤทธิ์ที่ผนังเส้นเลือด ทำให้เส้นเลือดหดตัว หากแผลไม่ใหญ่มากก็จะปิดในทันที หากแผลใหญ่ต้องประคบใบสาบเสือให้นานขึ้น เพื่อให้เส้นเลือดนั้นได้หดตัว และแผล มีขนาดเล็กลงนั่นเอง ลักษณะอาการเมื่อโดนใบสาบเสือที่บดละเอียดประคบลงที่แผลแล้ว จะรู้สึกแสบทรมานมาก แผลใหญ่จะปวดหนึบๆร่วมด้วย แต่อาการปวดแสบจะหายไปไม่กี่วินาที หากแผลใหญ่ก็จะมีอาการปวดแสบที่นานขึ้น หากแต่แผลจะหดตัวลงในไม่กี่วินาทีต่อมาเช่นเดียวกัน นอกจากสมุนไพรใบสาบเสือจะช่วยรักษาแผลสดแล้ว ยังมีสรรพคุณช่วยดูดหนองในแผลได้อีกด้วย ซึ่งก็สามารถรักษาแผลได้ทุกรูปแบบ และยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดบาดทะยักได้อีกด้วย จอยที่นอนแน่นิ่งอยู่ เพราะตกใจ และเสียขวัญก็เท่านั้น หากยังคงยืนขึ้นได้ และใช้ชีวิตได้ตามปกติ มันตามเรามาจริงๆ มันคงหิวมากเลยตัดสินใจประกบไอ้จ่อยทั้งๆที่เรามากันอยู่หลายคน เสียงนายปราณีพูด มันก็รอจังหวะอยู่นานทั้งวันเหมือนกันแหละ รอจังหวะให้เราเผลอ รอจังหวะให้ใครคนใดคนหนึ่งแยกออกจากกลุ่ม แต่หวยก็ดันมาออกที่ไอ้จ่อย เฮ้อ ไม่เป็นไรนะไอ้จอย หายตกใจหรือยัง เสียงลุงผู้ใหญ่พูด ไม่เป็นไรแล้วครับ เสียงไอ้จ่อย ดีนะที่มันตายแล้ว เราก็จะได้สบายใจขึ้น แต่ต้องระวังเหมือนเดิมเพราะป่าก็คือป่า ยังมีสัตว์ร้ายอีกมากมาย มีทั้งสัตว์ที่เป็นอาหารของเรา และสัตว์ที่เราต้องเป็นอาหารของมัน เสียงลุงจงพูด เราช่วยกันถลกหนังเสือกันก่อน อีกส่วนก็ไปผูกห้างและทำอาหารกัน เอาหนังมันมาตากแห้ง เดินทางไปไหนมาไหน ไม่มีสัตว์ชนิดไหนกล้าใกล้เราแน่ เพราะมันได้กลิ่นสาบเสือ มันกลัว ลุงจงพูดขึ้นอีก แล้วตอนเราล่าสัตว์ล่ะลุงจง เหน่งถาม เราก็เก็บหนังไอ้ลายไว้ในกระเป๋าให้มิดชิดสิวะ ลุงจงตอบ เสียดายที่เสืออีกฝั่งของแม่น้ำเราไม่ได้ถลกหนังมันมา ไอ้จ่อยพูด เออ ข้าก็ไม่ทันได้คิด คิดแต่จะยิงให้มันตายเพื่อความปลอดภัยของพวกเราก็เท่านั้น ลุงจงพูด พวกเขาได้ถลกหนังเสืออยู่นาน จนเกือบมืดด้วยความที่ไม่ค่อยถนัดนัก และอาหารเย็นก็ตกถึงท้องจนอิ่มกันทุกคน พวกเขาจึงได้ขึ้นห้างนอนเหมือนเช่นทุกคืน เช้ามา เสียงไก่ป่าขันอยู่ไกลๆ เสียงนกร้องเจี้ยวจ้าว เหมือนเช่นในทุกเช้าของทุกๆวัน แต่ไม่มีเสียงของสัตว์ชนิดอื่นที่มาหากินกันบริเวณที่นั่งห้างกันเลย ก็ไม่แปลก เพราะซากของไอ้ลายได้นอนแน่นิ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นนัก พวกสัตว์ต่างๆ มันได้กลิ่นสาบเสือ มีหรือจะกล้าเข้ามาใกล้ จ่อยโว้ย จอย เป็นยังไงบ้าง ปวดแผลไหม เสียงลุงผู้ใหญ่ถามขึ้น โอ้ย ปวดอยู่ ปวดต้นแขนมากเลย จ่อยตอบ ลุงผู้ใหญ่ใช้มือแตะที่หน้าผากไอ้จ่อย มีไข้อยู่อ่อนๆ ลุกไหวไหม ไหวไหว ไม่มีปัญหา เสียงไอ้จ่อย ดีที่ไข้ไม่สูง ข้าก็กังวลอยู่ว่าไข้จะรับประทานเอง เสียงลุงผู้ใหญ่ พร้อมแกะผ้าพันแผลของไอ้จ่อยออก มีหนองอยู่น้อยๆ ใครก็ได้ช่วยไปเก็บใบสาบเสือมาที เสียงลุงผู้ใหญ่สั่งคนข้างล่าง ขณะที่กำลังก่อไฟและบางส่วนก็ต้มน้ำดื่ม บางส่วนก็กำลังเตรียมทำอาหาร ไม่นานนัก ไอ้เหน่งก็ได้ใบสาบเสือใบเล็กใบน้อยใบใหญ่ ปะปนกันมาสองกำมือใหญ่ เอ็งล้างใบสาบเสือก่อน เอาน้ำที่ต้มแล้วนะ แล้วค่อยเอามาให้ข้าที เสียงลุงผู้ใหญ่สั่ง ขณะที่ตนนั้นนั่งอยู่บนห้างกับไอ้จ่อยอยู่ ยังไม่ได้ลงจากห้าง ลุงผู้ใหญ่ได้บดขยี้ใบสาบเสือจนแหลกเกือบละเอียด แล้วประคบลงที่แผลของไอ้จ่อย เตรียมตัวไว้นะไอ้จ่อย สิ้นเสียงของลุงผู้ใหญ่นั้น โอ้ยแสบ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  ข้ารู้แล้วอย่าดิ้น ทนอีกหน่อย เสียงลุงผู้ใหญ่ และประคบแผลไอ้จ่อยอยู่ไม่นานไม่ถึง3 นาที ลุงผู้ใหญ่ก็ได้แกะเอาเศษเล็กเศษน้อยของใบสาบเสือออกจากแผล พร้อมกลับด้านของผ้า เอาด้านที่พันไว้เมื่อคืนกลับด้านออกมา เอาด้านที่ยังไม่เลอะหนองพันเข้าไปแทน เอ็งนี่เก่งเหมือนกันนะไอ้จ่อย ลงจากห้างไหวไหมมึง ลุงผู้ใหญ่เอ่ยถาม ไหว ขอนั่งอีกสักพักก่อน รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาตอนทำแผล นั่งพักก่อน อาหารสุกแล้วเราค่อยลงไป ค่อยๆลงล่ะ ส่วนข้าจะลงไปก่อน หลังอาหารจึงจะให้กินยาอีก ลุงผู้ใหญ่พูดสั่ง พร้อมค่อยๆก้าวขาลงจากห้าง ที่บันไดทำไว้ชั่วคราว โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ